จริงหรือมั่วคะ กู้ซื้อบ้านต้องมีเงินเดือนสูงเท่านั้นถึงจะผ่าน
เงินเดือนสูงไม่เท่ากับภาระหนี้ที่ต่ำค่ะ คือวันนี้คุณเงินเดือนสูงแต่ว่าคุณแบบโอ้โหหนี้เพียบ กู้ยังไงก็ไม่ผ่าน ดังนั้นแล้วต้องคู่กัน
ซื้อบ้านเงินสดคุ้มกว่ากู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่จริงค่ะ นักธุรกิจที่ดีเขาต้องรู้จักการต่อเงินนะคะ วันนี้คุณเอาเงินสดไปซื้อบ้านเนี่ย คุณมีค่าเสียโอกาสแล้วนะ แทนที่คุณจะเอาเงินไปลงทุนได้ได้ผลตอบแทน สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นต้น คุณไปจม เพราะว่าดอกเบี้ยผ่อนบ้านแค่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเอาเงินไปต่อยอดย่อมดีกว่าเสมอค่ะ
ลงทุนในอสังหาต้องมีเงินเยอะเท่านั้นถึงจะเริ่มได้
ไม่จริงค่ะ การลงทุนอสังหามีหลากหลายประเภทมากตั้งแต่ปล่อยเช่าคอนโดซื้อบ้านขาย สร้างบ้านขายฟลิป รีโนเวทต่างๆ การใช้เงินแล้วแต่ประเภทของการทำธุรกิจ ถ้าเกิดเงินลงทุนน้อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เริ่มต้นจากการซื้อคอนโดมาปล่อยเช่า รายได้หลักหมื่นก็ทำได้แล้ว
ลงทุนในที่ดินต้องรอราคาขึ้นก่อนถึงจะขายได้
การลงทุนที่ดินไม่จำเป็นต้องรอราคาขึ้นเสมอไป วันนี้การลงทุนที่ดินถ้าคุณสามารถต่อยอดที่ดินตรงนั้นได้เลย มันย่อมทำกำไรได้เลยทันทีค่ะ
อสังหาแพงขึ้นทุกปี ซื้อวันนี้แพงกว่าอดีตตลอด
ซื้อวันนี้แพงกว่าอดีตตลอด ราคาอสังหาขึ้นทุกปี อันนี้ฟันธงค่ะ ด้วยค่าแรงค่าก่อสร้าง แล้วมันก็มีเงินเฟ้อที่เกี่ยวข้อง อสังหาขึ้นทุกปี ถ้าเฉลี่ยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ดังนั้นแล้วซื้อเร็วก่อนย่อมดีกว่า แต่การซื้อเร็วก่อน ถ้าคุณรีบซื้อโดยที่ไม่ดูราคาตลาดเช็คให้ดี คุณก็อาจจะติดดอยได้ ดังนั้นเราอย่าลืมเช็คราคาตลาดให้ดีร่วมด้วยนะจ๊ะ